สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องเวฟกับพี่พรรับงานถ่ายแบบเผยความสวยหล่อเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เหล่าบรรดาชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจและมักจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปกับคู่รักต่างวัยซึ่งส่วนมากจะบอกว่าไม่เหมาะสมแต่ทั้งคู่นั้นก็ไม่สนใจอะไรตรงนั้นจึงได้ก้าวข้ามปัญหาที่เจอมาได้และได้เป็นที่โด่งดังเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปเลยล่ะครับสำหรับคู่รักต่างวัยน้องเวฟและพี่พรโดยคู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเนื่องจากมีอายุห่างกันมากถึง 40 ปีก่อนที่ทั้งคู่จะได้รับการทาบทามและเซ็นสัญญาอยู่ค่ายไหทองคำของประจักษ์ชัยไหทองคำและพี่พรฝ่ายหญิงก็ได้พลิกชีวิตทำสวยทั้งใบหน้าจนสวยเป๊ะปังเป็นสาวลูกครึ่งและล่าสุดทางน้องเวฟและพี่พรนั้นก็ได้กลับมาอยู่ที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้รับงานคู่กันแบบรัวๆซึ่งก็ได้ถ่ายแบบและได้เปลี่ยนลุคใหม่ของพี่พรไปเลยโดยที่พี่พรผมสั้นซึ่งได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กของเจ้าตัวเปิดเผยความในใจที่ทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรก็มีข้อความว่ารักเราไม่เก่าเลยและมีอีโมจิรูปหัวใจสีแดงที่บ่งบอกถึงความรักที่มั่นคงกันอย่างมากเลยล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ